คันนู้น
โอ้จ้า
อ๋อ ไม่ใช่ของคันนี้ คันนี้ต่างหาก
โอ้คันนี้ยังไม่ลง
วันนี้ FC มาเยอะจริงๆค่ะ
จ้า
เกือบจะทุกจังหวัดเลยเนาะวันนี้หลายหลายรอบแล้ว
ใช่ จ้า นี่ค่ะ ไหว้ได้ตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็เดินชมได้ตามเลย
ค่ะ เดินชมได้ เซลฟี่ได้ค่ะ
ค่ะ
ออกเดินทางมากี่ชั่วโมงแล้วคะเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋อมาเมื่อ
เมื่อวานนอนอยู่
อืม
วาน
ขอนแก่นนะ
อ๋อ พักที่ขอนแก่น
อืม จ้ะ
ค่ะมาเที่ยวหรือมาเยี่ยมญาติคะเนี่ย
ก็ไหว้
มาเที่ยวจ้ะ
อื
เที่ยวเนาะ
ม
<laughs>
จ้ะ ล้มลมเนาะก็จุดเทียนก่อนก็ได้ มันก็จะมีเทียนอยู่
จุดเทียนก่อนแล้วค่อยจุดธูปถ้าลมมากว่า
จ้ะ
ติดเทียนจะติดง่ายกว่าธูปนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวจะไปเอาตัวที่มัดไว้มา
จุดได้ไหมช่วยถือย่าหนิงช่วยจุดไหม
เดี๋ยว FC จุดก็ได้
สี่จุดก็ได้เนาะ
เออใช่ใช่ก็ไปจุดข้างในเลย
ใช่ จะได้บังลม
อืม อยู่ค่ะเห็นแล้ว
แต่สวยมากเลยนะ
ค่ะ เริ่มสวยขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ <laughs> เพราะว่า ก็เร่งมือให้ทันงาน แล้ววันงานได้มาไหมคะ
ไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มา
ไฟมาใหม่ก่อนแล้วไฟสงสัยมันหมดหรือยัง โอ้ยมันจะหมดแล้วนี่
อ๋อ ได้ไหม ไม่ได้ก็ไปเอาที่พี่แดง
เดี๋ยวผมมี
อ๋อมีใช่ไหม
เอามาไว้
ของหน้า
พี่แดงเขาพกเป็นประจำไฟแช็ก <laughs> ขาดไม่ได้ <laughs> ขาดไฟแช็กเหมือนจะขาดใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนาที
จ้ะ ช่วงปีใหม่ก็พอดี ก็มี FC มาเรื่อยๆ
พอดีเลยเนาะกับเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเที่ยวด้วยไปเยี่ยมญาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อืม
ช่วงวันหยุดยาวเนาะ
จ้ะ
วันนี้เขาจะจับสลากกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ร่วมสนุกได้นะ หรือว่าจะไปต่อ
<laughs>
ค่ะใช่
ใช่ค่ะวันนี้ก็ไปซื้ออยู่ส่วนที่ไปซื้อ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะ
จ้ะ
ห่ออะไรเข้าไป ก็มีมูลค่ากำหนดว่าเท่านี้เกินได้ แต่ไม่ต่ำจากที่กำหนดไว้
จ้ะ
ก็คงสนุกนะคะตอนเย็น
คงได้เฮกันนะคะคนที่ได้ของใหญ่คนที่ได้ของน้อย <laughs> ก็เฮอีก
มีสวดมนต์ด้วยนะคะ
ฮะ
สวดมนต์ข้ามปี
อ๋อสวดมนต์ข้ามปีอะค่ะ
อยู่ร่วมได้นะ
ค่ะ
อยู่ร่วมสวดมนต์ได้
อ้าวมาอีกแล้ว
จากกทม
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ
กทม.
จากระยองก็มี จากกทม
ส่วนที่อยู่ระยองนี้ก็คงอยู่ที่รถเนาะ
ไม่ได้ลงจากรถเหรอ
ก็เห็นติดรถอยู่
อืม
ก็ยังไม่ได้ดูนะว่าลงหรือยังไม่ได้ลง นะคะ นะคะ FC ก็
ตอนนี้ก็ FC ก็
ขอพรนะคะเดี๋ยว
เก็บตู้
ค่ะ แล้วก็เก็บเอาธูปด้วยนะคะนี่ เอาธูปที่ อย่างนี้ค่ะ ก็ปักเยอะแล้วก็มีวิธีปักนะเราก็เก็บเอาไปทิ้งขยะก่อนนะคะ จะได้มีที่ปักนะคะเพราะ FC มาเยอะมากเลยนะคะไม่มีแม้กระทั่งที่ปักธูปนะคะเพราะเต็มนะคะ นี่ค่ะ เราก็เดินดูแต่ FC นะคะ เพราะ FC มาเยอะนะคะ เอาธูปไป เก็บ ที่ถังขยะแล้วนะคะส่วนที่กลางธูปนะคะแต่นี่เราก็จะหา ไอ้ธูปที่มัดเอามาไว้เนาะนี่ก็ FC มา โอ้
เราได้ลูกได้หลานอยู่สิ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอาไม้สี่ขามานั่ง
บ่นึกว่าคู่ไปเลย
คู่อันคู่เอาอันก้างธูปไป ที่
ย่าหนิงเพิ่นสิว่างบ้างเลยอันนี้นะ
อันนี้บ่
จ้ะ
ปลายเพิ่นนี่บ่เพิ่นก็ว่างหน้าพู้นแล้ว
จ้ะ ข้างหน้า
เลย
นี่จ้าห้น้าเลย
บอกโอ ป้ายใหญ่
ป้ายใหญ่เลยเนาะ
จ้า
โอ้ป้ายใหญ่เต็มที่
จ้าป้ายใหญ่ว่างหน้ามองไอ้ นี่เห็นบ่เพิ่นเอ็ดไว้
ทางเฮานี่บ่
จ้าเพิ่นเอ็ดไว้ดอนนี้
โอ
นี่ละอันนั้น้โคมไฟนี่ก็ดอนนี้เลย จ้า
อะไรจะกลับแล้วเหรอ
มันเป็นล่างขึ้นแล้ว
จ้า
บ่โดนดอกนี่เต็มตึงแล้วบัดนี้
จ้า <laughs> เต็มตึงแล้วบ้านนี้
คนก็ เที่ยวออกเที่ยวเข้า
เจ้าไม่ได้ย้ายมานำข่าวบ่
จ้าค่อยก็มาอยู่
ไปไปมา
จ้าค่อยก็ไปไปมาๆค่อยก็มาสาวเฮินเลยเด้อ
โอ้สาวเฮินแล้ว
มันต้องเที่ยวด้วยเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า เที่ยวไปจอบบ้านแน่ทำได้หลานอยู่บ้านก็เที่ยวมาแน่
ย่าสินะมาอยู่บ่
มาอยู่จ้า
หาย
จ้าทางนู้นก็ เสื้อของปู่ปริจิตรนี่แหละ เสื้อของลุงป้านั่นแหละ
รอเด็กน้อยเด้อเอ็ดอันนี้นะ เอ็ดค่ะเอ็ดปูนี่นะ
<laughs> เด็กหน่อย
จ้า
<laughs>
เด็กน้อยเขามีฝีมือเนาะเขาเรียนมา
ฝีมือเด้เขาเรียนมาเด้
จ้าเขาเรียนมา
อยู่ อุบลน่ะไปเฮ็ดหัววัดหัวหยังเล็กน้อยเด้ครับหัววัดใต้วัดหรืออิหยังวัดนี่แม่นหมดแหละ <laughs> เออเรียนมาแล้วหัวก็กำลังอันนั้นเด้
จ้า จ้าเขาเรียนมาเด้เนาะ จ้าเขามีฝีมือเขาเรียนมา เขาก็ต้องเป็นกว่าคนที่อันนี้พวก เขาเรียกว่าพวกศิลป์บ่ฮะ
ศิลป์ครับ
อ๋อจ้า
สมัยก่อนนี่สร้างศิลป์ที่มาทำงานนำแต่เก่าพวกเรียนจบนี่มาไปเฮ็ดว่างๆก็ไปเฮ็ดอันนี้
จ้า
เฮ็ดไอ้หล่อรูปนั้นรูปนี้รูป ไอ้หัวใต้หัววัดหัวหยังหั้นนะ <laughs>
จ้า อ๋อจ้าจ้าใช่ใช่
เฮ็ดจั่งซี้เขาง่ายเลยแหละ <chuckles>
อื ม
เขาเจ้ามีนั่นอยู่เนาะมีขั้นตอนอยู่หั้นนะ
จ้าถ้าไม่เรียนมามันก็ไม่สวยออกมาสวยขนาดนี้เนาะ
เออ <chuckles>
ค่ะ
มาเมิดบ่ลูกเต้า
ค่ะ ก็มาแล้วรถโรตีนมาขายแล้ว นะคะ
มาหาแล้วเพิ่นเลย โอ้ของ โรตีให้ลูก
นี่ พอจอดปุ๊บก็ได้ขายปั๊บเลยรถโรตีนนะคะ นี่ค่ะ FC มาก็ได้ซื้อนะคะเพราะว่าไม่มีที่ค่ะ ขายนะคะแถวนี้นะคะ ค่ะ
แต่ก็ตื่นเต้น ไม่เอาอีก
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะแล้วติดตาม คลิปใหม่ของย่าหนิงด้วยนะคะวันนี้นะคะลงคลิปเยอะนะคะเพราะว่า FC มาเยอะนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ